เข้าเกมมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เตะตาผมก็คือชุด costume ตูมแบบตูมจริงๆโอ้แล้วมีสองตู้ด้วย
私のことが好き？
ชอบฉันไหมคะ
さあ、これを飲みなさ
เอาสิ ดื่มจะดีมีดื่มนมด้วยเหรอครับ และนี่คือ <laughs> อย่างอื่นไม่สำคัญอีกต่อไป ผมขออนุญาตเริ่มต้นคลิปนี้ ด้วยการสุ่มหาชุด costume มาดูกันว่าผมจะได้ครอบครองฉากดื่มนมหรือไม่ ไปครับNo ผมอยากดื่มนม เอาละครับก็กลับมาอีกครั้งกับ Cat Fantasy เกมแนว Turn Based RPG สำหรับทาสแมว เกมที่เราบริหารคาเฟ่แมวสุดน่ารัก แต่ลูกค้าที่มาคาเฟ่แมวชอบทำ T-pose คราวก่อนผมเคยแนะนำเกมนี้ไว้แล้วครั้งหนึ่ง และวันนี้เรากลับมาใหม่พร้อมกับอัปเดต อีเวนต์สงกรานต์ศึกสาดน้ำหัวใจเหงียว ต้อนรับวันสงกรานต์ด้วยการปราบบอสโอ๊ตปาเหมียว และยังมาพร้อมกับตัวละครใหม่ที่มีต้นแบบมาจากแมวไทย น้องฝนแมวโคราช เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่โคราชไม่แต่งตัวแบบนี้ และเขาไม่น่าเอาปืนแบบนี้ยิงกันด้วย เป็นตัวละครธาตุสีขาวที่โคตรจะโกง damage แรงแถมยังฮิวได้อีกด้วยบ้าเอ้ย และยังมาพร้อมกับน้องทาร่าวารีพิสุทธิ์ที่เป็นน้องแงววิเชียนมาศเป็นตัวละครธาตุสีแดง damage เป้าเดี่ยวที่ต่อยโคตรแรงแถมยังเป็น damage ต่อเนื่องอีกด้วย และสำหรับไฮไลท์ของตัวละครในคลิปนี้ก็คือ พี่แงวสายสืบสุดหล่อกระชากใจโคโค่แค่ลีลาก็เทพบาดใจแล้วให้ตายเถิด เป็นตัวละครธาตุสีแดง skill ทำอะไรได้ไม่รู้อ่านแป๊บมันเพิ่งเข้าเกมผมไม่รู้ผมมี buff attack ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีเป้าเดี่ยวเป็น damage ต่อเนื่อง และสำหรับท่าไม้ตายนั้นจะเป็นการสร้าง damage ต่อศัตรูเป้าเดี่ยว 224%ของ attack และยังทำให้ติดเอฟเฟกต์ After Shock ก็คือเป็นตัวละครที่ combo กับ meta ทีมสีแดงในช่วงนี้เลย และนอกจากหล่อเท่บาดใจแล้ว เพียงแค่ login เข้าเกมตอนนี้ พี่แมวโคโค่ก็จะตกเป็นของคุณ ใช่ครับ เขาเป็นตัวละคร SSR ที่แจกฟรี ถ้าอยากได้หนุ่มหล่อ taste ดีคนนี้ต้องโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิป และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามาใหม่ น้องแมวสาวสายยันเดเละน้องมิกะ ตัวละครธาตุสีฟ้ามี passive คือ ทุกครั้งที่ใช้ skill จะเพิ่ม damage critical ของตัวเอง 2%ซ้อนทับได้มากสุด 10 ชั้น และถ้าหากฝ่ายเราตัวอื่นใช้การ์ดโจมตี 2 ใบ น้องมิกะก็จะทำการสุ่มโจมตีเป้าหมายซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยท่าเคียวสะบัดเงา เคียวสะบัดเงาคือท่านี้ สร้าง damage เป็นความเสียหายจริง 87%ของ Attack โอ้ผมว่า damage น้องน่าจะบึ้มบั้มและการ์ดอีกใบก็เป็นท่าโจมตี เคียวคู่จู่โจม สร้าง damage ใส่ศัตรู1ตัว 90%ของ Attack เท่านั้นยังไม่พอ ยัง buff เพิ่ม damage สุดท้ายที่ตัวเองสร้างได้ 10%เป็นเวลา 3 turn และท่าไม้ตาย เคียวฝ่ามิติ สร้าง damage เป้าเดียวใส่ศัตรูอย่างรุนแรง โดยไม่สนพลังป้องกันอีกแล้ว นี่มันสุดยอดตัว damage แน่นๆเลยนี่ครับ จะเอาไว้ต่อกรกับทีม meta ในช่วงนี้ที่ใน Sky Arena เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปเล่น PVP เพื่อนๆจะเจอแต่คนใช้สีแดง ตอนนี้เกมก็เลยส่งตัวละครสีฟ้ามาแก้ทางซะเลย เจอแน่ไอ้พวกทีมสีแดง ส่วนจะสู้ได้จริงเปล่านั้น ผมยังไม่รู้ และแน่นอนว่าวันนี้เราก็พลาดไม่ได้ ที่จะมาสุ่มกาชา หาน้องมิกะ และผมขอเดิมพันด้วยเพชรฟ้าทั้งหมดที่มี ซึ่งรวมกับที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ ผมจะสามารถกดได้ทั้งหมด 78 roll มาดูกันว่าน้องจะออกมาหาผมไหม ปึ๊บอ่ะเรา <laughs> ไม่ทันได้เตรียมใจ คือกดแล้วไปเลยเหรอ โอ้ย มาแล้ว สีม่วง ใครกันนะ ใคร ไม่น่ามีครับ <laughs> เรา skip เลยดีไหม อ่ะ skip เลยแล้วกัน
役立たずの負け犬
เรียบร้อย เป็นพ่อหนุ่มคนนี้นี่เอง
つけられる。
เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน อีก 38 roll จะออกตัวละคร เอาว่ะมีสะสมบุญจากตู้เก่า มาดูกันว่าจะเป็นน้องมิกะไหมนะครับ ไปครับอีก 10 roll ฮึบ จงออกมา เจ้าแงว เจ้าแงวถือเคียวสองข้าง เฮ้ย ปึ๊บ อูยังไม่มาอีก อันนี้เป็นสีม่วงสองอันนะครับ ดวงดีขึ้นหน่อย เอาว่าเริ่มเข้าใกล้ความจริง
と悪
ผม skip เลยแล้วกัน เหมือนเดิม
私の糧だ。
ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาแค่ warm เอาละครับ
ドイツから行ってもらおうかな。
ต่อไปนี้ของจริง ไป รอบนี้ผมรู้สึกได้ ต้องมาแน่ สีทอง สีทอง เอ้ย สี มีแต่ม่วงกับฟ้า <laughs> ทองอยู่ไหน โอ้ย โดนน้องอาศิระบ้องหัว โอ้บ้องติดกันสองรอบ อะไรครับเนี่ย อันนี้คือลึกสุดใจอีก 18 โลออก ไป อีก 10 โล ผมว่ารอบนี้ไม่ผิดพลาดแน่ สีทองของจริง และต้องเป็นน้องมิกะ เฮ้ย เฮ้ย ทองแล้ว พื้นหลังทอง มาลุ้นกันครับว่าใช่น้องมิกะไหมอู้ตัวแรก เดี๋ยวตัวแรกหมายความว่า โอ้ก็หน้าแมวมันไม่ใช่ ชัดเจนตั้งแต่แรก
イナと遊びに来たの？
โอ้ น้องอินะ หนูมาเล่นอะไรแถวนี้ลูก
私のような役
โอ้มันจบสิ้นแล้ว
あなた準備。
เราไปแก้กรรมด้วยการกด roll ฟรีประจำวันกันดีกว่าครับ
クリアランスモードオン。
หนีความจริงก่อน อย่าบอกนะ1 roll ประจำวันออกสีทอง <laughs> ผมกำหมัด ไม่ใช่ค่อยยังชั่ว อ่ะ น้องยังตามมาบ้องหัวพี่อีกเหรอ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งไป โลฟรีประจำวัน โดด อันนี้ก็สีฟ้านะครับ นี่ไง ผมจู๊เกมด้วยการเอาโชคไม่ดีไปลงกับตู้อื่นแล้ว
掃除み。
มาครับ อีก 38 โลของเรา
さて、
น้องมิกาต้องมาแน่ไป
ドイツから行っても。
10 โลแห่งปาฏิหาริย์ ถ้ารอบนี้สีทองคือได้ คือมันไม่ทองไง <laughs> สีม่วงอันเดียวด้วย โหดร้าย โอ้พี่อีกแล้ว พี่คงจะชอบผมมากสินะ อีก 28 โลเพื่อนๆว่ากดได้ไหมครับ ผมว่าได้ โก ผมเชื่อมั่น น้องมิกาต้องออกมาหาผมแน่ โอ้ ไป ถ้าได้น้องมาผมจะอัพให้เต็มในวันนี้เลย ผมจะรีพลังงานเพื่อน้อง ไม่มี มีแต่ยมทูตอะไรครับเนี่ยโอ้ผมกด10 โลได้รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย มาครับ เรามาเดิมพันด้วย10 โลรอบสุดท้ายของเรา ลุยเลย เจ้าแมว เฮ้ย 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 ไม่มี มีแต่สีม่วง โอ้น้องซอมบี้ น้องซอมบี้น่ารักนะครับ ผมชอบมากเลย แล้วก็เป็นเจอัญญานะครับ อ่ะ หมุน หมุน มาแล้ว เจอัญญาร่างนี้สวยนะครับ เอาล่ะ แล้วตอนนี้ผมกดได้อีก8 โล ซึ่งผมว่ามันขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้ แต่เดี๋ยวก่อน ผมมี login ประจำวัน เฮ้ย เอาละครับ ผมจะเดิมพันทุกอย่างกับ10 โลในครั้งนี้สาธุกาชาได้โปรด เดี๋ยวก่อน ผมว่ากดธรรมดาคงยังไม่ศักดิ์สิทธิ์พอ ได้เวลาเพิ่ม buff ทาสแมว <laughs> มาครับ10 โลสุดท้ายด้วยพลังอูอีอาต้องมาแล้ว อุ้ยเพลงดูตื่นเต้นขึ้นเยอะ ไปครับ อุ้ยอูอีอาพลังอูอีอาอูอี <laughs> ไม่มี ไม่มี โอ้ยอูอีอาก็ช่วยผมไม่ได้เหรอครับเนี่ย อูอีอาแทบตายสุดท้ายก็จบที่อำนาจมืด <laughs> มาครับมาดูกันว่าอีกกี่ทีออก ไป อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้แมวหน้าไม่คุ้นเลย เฮ้ย ของใครอ่ะ เฮ้
調査官さん、
อ๋อ น้องมีอา
お手伝いさせて。
น่ารัก อ่ะ น้องมิสซอมบี้
あまり調子に乗るなよ。
น้องชูอันติเมตเกมเมอร์ มินามิยอดสายรับ มาล่านักสู้สาว มาล่ามาเบิล
すべて私の色に染まりなさい。
อาซึระมาบอง
すべて私の色に染まりなさい。
บองอีกรอบด้วย และ น้องแมวถือมีด เย้เราได้น้องมิกะมาแล้ว เอาล่ะหลังจากได้น้องมิกะมาก็ต้องเอามาลองเล่นหน่อยนะครับ ผมอาจหารเอามาลองสกายอารีนาเลย เป็นทีมสีฟ้าที่ยังไม่ full team นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีทรัพยากรอัพ เลยแอบห้อยน้องโดโรธีไว้ตัวหนึ่ง มาดูกันว่าน้องมิกะจะแบกทีมได้ไหม โหมดนี้ก็เป็น arena ที่เราจะสู้กับผู้เล่นคนอื่น เป็นทีมสีแดงพอดีเลย โอ้ค่าพลังพอๆกันนะครับ แต่เราได้เริ่มก่อน เอาล่ะ น่าสนใจ ตาแรกเดี๋ยวมันกด auto อย่า มัน auto <laughs> คือลงด่านปกติมันตั้ง auto ไว้นะ โอ้อย่างเซ็ง ไม่โดนสาบเต็มๆ ให้ตายเถิดอะยิงธนูใส่น้องเป็ด แต่ยังไงตาแรกเราก็โดนทอนอยู่แล้วนะครับอู้แรงอยู่นะน้องเป็ดหายไปครึ่งหลอด ถ้าปั่นเมื่อกี้น่าจะเป็น follow up attack นะครับ ก็คือออกไปโดยที่ เพื่อนใช้การ์ดโจมตี2ใบ เว้ยแต่ว่าผมว่าเรายับ เพราะว่าไอตาแรกมันดัน auto อ่ะดิ ไม่มีฮิวอ่ะ no
ドロシーの庭に遊びに来てください。
เอาละเอาใหม่เจอทีมบอท <laughs> คือน้องมิกะผมไม่น่าได้โชว์อายิง
ああ。
ทีเดียวตาย
ドロシーの庭に遊びに来てください。
โอ้โห และอีกฝั่งพลังเยอะกว่า ลองดีไหมครับ รอบนี้ เป็นทีมแดงผสมเขียว ผมว่าเขาน่าจะเล่นเขียวแหละ และเรามีน้อง โอ้โห skill น้องมิกะเยอะมากนะครับ ผมจะลองเล่นน้องมิกะเป็นหลักแล้วกัน เอาน้องมิกะตีนะครับ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ ฮิว แล้วก็ ซัดอีกรอบหนึ่ง น้องมิกะ ผมว่ารอบนี้ดวงดีด้วยน้องมิกะขึ้นรัวๆเลยอะ โอ้โห ไปครับ เริ่มด้วยท่าเคียวคู่จู่โจม โจมตีและ buff ความเสียหายตัวเอง
弱すぎる。
ต่อด้วยปั่นเคียว
いい子にして。
แรงอยู่นะผมว่า ว้าว น่าประทับใจ น้องฝนฮิว แต่อันนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าเรามีน้องฝนนะครับเราก็เลยแบบว่า ชิล เรียบร้อยเก็บตัวโรทีไปได้ แต่ว่าที่เหลือจะเป็นตัวสีเขียวนะครับ ซึ่ง จริงๆเราแพ้ทาง มาดูกันว่าไหวไหม ให้น้องมิกะ ulti
お客様に失礼です。
ต่อด้วย
怒られてしまいますよ。
น้องฝนยิง แล้วก็น้องโดโรธีรัวๆนะครับ ไหนๆการ์ดก็ขึ้นเยอะ อูโดนยิงอูโคตรแรง <laughs> แย่แล้วชีวิตเริ่มไม่ปลอดภัย โอ้โห โอ้ตาย โน พอเจอสีเขียวก็แพ้ทางนะครับ ไอ้ตาที่เหมือนจะได้โชว์ก็ไม่ได้โชว์เสียดาย
エニミパトリー。
โอ้โห อันนี้กลายเป็นโชว์ของน้องฝนกับโดโรธีอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้ หลักๆคือเราต้องกระทืบน้องอสุระให้ได้นะครับ เราก็น่าจะชนะ โอเค ไป แล้วก็
棚からボタン押しは落ちないの。
อ่ะเป้าเดี่ยว2รอบไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเขาฮิวก่อนด้วย อันน่า แต่เราย้ำ
踊りましょう。
เรากระทืบย้ำๆไม่ตายแน่เลย จาก damage แล้ว และเขาได้เริ่มก่อนด้วยแต่ติดคำสาปตาย ผมจะ play safe ด้วยการ heal แล้วก็ค่อย ulti
うん、
อุ้ยเขาฮิวอ่ะ
行きましょ
เราฮิวบ้าง
う。舞踏会を邪魔したのは。
ตุ้ม ไม่ตาย เอาล่ะ แต่ว่าเราได้เปรียบแบบสุดๆนะครับตอนนี้ยิง
ほら、
เอ้าเขายอมแพ้แล้วเย
また新しいお客さんが来てくれます。
้แต่น้องมิกะไม่ได้โชว์ <laughs> คือผมว่า arena มันควบคุมไม่ได้ไปหน่อย เรามาลองเล่นในโหมดฝึกแล้วกันนะ
さーて。
เอาล่ะ และโหมดฝึก <laughs> โหมดฝึกมีให้เล่นแค่นี้เหรอครับ เฮ้ยแบบนี้มันก็ไม่ได้ลอง follow up attack ดิ เพราะว่ามันไม่มีเพื่อนช่วยตีนะครับ ลองตีเองแล้วกัน โอ้โคตรแรง ประเด็นคืออันนี้ผมไม่ได้ buff ก่อนด้วย โอ้แบบเอาเคียวแทงยับยับ อ๋อถึงจะเป็นการ์ดโจมตีตัวเองก็ติด follow up attack อยู่ดีเหรอ โอ้ เอาล่ะ ตานี้น่าจะจบด้วย ulti ของน้องนะครับ อ่ะ ถ้าไม่จบก็ควรซ้ำ ลุยเลยถ้าไม่ตาย อุ้ย เพิ่งได้เห็นชัดๆนะครับว้าทั้งโฉบเฉี่ยวและรุนแรง เอาละครับก็สำหรับ Cat Fantasy ของเราในวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ก่อนจากกันไปจะมาแนะนำกิจกรรมของเกมเล็กน้อย ในตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปมีการแจกน้องโคโค่ฟรีนะครับ แค่เข้ามา login ก็ได้ 1 ตัว แล้วก็พอ login ครบ 10 วันก็จะได้อีก 1 ตัว แล้วก็มีอีเวนต์ของน้องมิกะ ก็ถ้าเล่นกิจกรรมในช่วงนี้ก็จะมีของรางวัลให้แลกมากมายนะครับ มีลูกกลมๆไว้ไปสุ่มกาชาด้วย แล้วก็ถ้าหากเราสุ่มหาตัวละครแล้วก็อัพน้องมิกะช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ของรางวัลด้วย เป็นของช่วยอัพตัวละครแล้วก็เพชรอีกนิดหน่อย แล้วก็มีกิจกรรมสงกรานต์สาดน้ำหัวใจเหมียว อันนี้เป็นอีเวนต์ปีใหม่ไทยนะครับ ซึ่งมีการเอาของไทยๆเข้ามาในเกมด้วย อย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็เล่นอีเวนต์ก็มีแจกของเช่นกันนะครับ ช่วงนี้คือแจกของเยอะมาก ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ อย่าลืมโหลด Cat Fantasy มาเล่นด้วยกัน มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก แล้วก็ขอบคุณทางเกม Cat Fantasy ที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบผลงาน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป bye bye ครับ